อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิโสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ค้างอยู่ในเสียงขาบทก่อนๆน่าจะไม่ผิดน่าจะอธิบาย เหลือ
ข้อครับอาจารย์
เป็นธรรมเทศนาใช่ไหม
เหลืออันนี้อีกข้อครับ
เทน้ำล้างบาตรเนี่ย
เทน้ำล้างบาตรครับใช่ครับเหลือแล้วก็ขึ้นธรรมเทศนา
ก็ภาพใหม่ก็ต่อเลยนะครับเดี๋ยว เรื่องการย้อนกลับไปสักเล็กน้อยนะ ในสิกขาบทผ่านๆมา เกี่ยวกับการ เที่ยวบิณฑบาตในบ้าน ไม่หัวเราะลั่นไม่คุยกันเสียงดัง คุยกันแต่พองาม ถ้าเกิด เรื่องที่มีเรื่องขบขันก็ ทำเฉพาะ ก็ก็ เพียงทำเพียงแต่ หัวเราะเบาๆนะครับ เรียกว่าสะกดกั้นไว้ ก็นี่เข้าไปบิณฑบาตในบ้านไม่พึงแลดูในที่นั้นๆพางบิณฑบาตไป นะ มองดูในที่นั้นๆแล้วโยมใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไม่เห็น นะครับ แล้วก็ ไม่เดิน ไกวแขน แรงนะโดยเป็นการอาการที่เล่น ไม่เดินตัวตัวโยกตัวคลอน ไม่โยกหัวไม่โยกศีรษะ ครับไม่ยืนไม่เดิน เอามือค้ำกายค้ำสะเอวเนี่ยค้ำกายเข้าไปในบ้านอย่างนี้เนี่ย จนถึงเข้าไปในบ้านขณะที่เดินก็ดีแล้วก็นั่งอยู่ในบ้านก็ดี นะทั้งหมดก็ห้ามห้ามคู่กันนะครับ ไม่เสียงหัวเราะลั่นในบ้านทั้งเข้าไปทั้งทั้งเดินไปขณะเดินไปทั้งขณะที่ไปนั่ง ในบ้านนะครับในบ้านนึงมีกิจนิมนต์ไปเยี่ยมบิดามารดาก็ดีอย่างนี้นะครับ นี่พูดถึงการเข้าไปในบ้าน ต่อมาก็พูดถึง การอ๋อนุ่งห่มจีวรนู่นนะ ไม่ ไม่เป็นไรนุ่งห่มจีวรแล้วก็ สอนกันทุกวันอยู่แล้วเนาะสอนอันนี้ทำให้เห็นทุกวันอยู่แล้ว การนุ่งการห่ม พูดเฉพาะก็ในบ้านก็แล้วกัน ต่อมาก็อะไรอีก เกี่ยวกับการ ฉันอาหาร การ ฉันอาหารก็ไม่พึง ฉันเสียงดัง ทำอาการเสียงดังจำจับสุดสูด แลบลิ้นเลียลิ้น เลียมือ ไม่ทำเมล็ดข้าวให้ตกไป ฉันถ้าตกก็ ไม่ได้ตกเพื่อจะเพื่อมุ่งหมายจะเล่น นะก็ ถ้าเก็บแล้วก็เก็บทิ้งกระโถน แล้วก็ฉันไม่ทำกระพุ้งแก้มให้ตุยมั่งฉันคำใหญ่ ทำคำข้าวให้กลมกล่อมนะไม่ฉันโยนคำข้าว นะครับ ข้าวมีอยู่ในปากเนี่ยไม่พึงพูดนะ พูดก็พูด มีข้าวเล็กเล็กน้อย เท่าชิ้นเนี่ยประมาณนี้ฮะชิ้นสมอเนี่ยไม่ใหญ่อะไรมาก ถ้าพูดแล้วมันฟังรู้เรื่องอันเนี้ยก็ประมาณอาหารอยู่ประมาณนั้นแหละ ก็ก็ก็เหลืออยู่ในปากแล้วพูดได้ ส่วนถ้าอาหารเต็มปากแล้วเคี้ยวแล้วมัน พูดแล้วก็จะทำให้ฟังไม่รู้เรื่องก็ ไม่ควรพูดนะครับเรียกว่า มีข้าวอยู่ในปากแล้วเนี่ยไม่ไม่พูดนะครับ ต่อมาก็ไม่ฉันแลบลิ้นเลียลิ้นเลียมือทำเสียงดัง ไม่ฉันขอดบาตรนะครับ ขอดบาตรด้วยเอาเล็บก็ดีเอาช้อนก็ดีขูดบาตร ฉันขอดบาตร เสียงดัง ก็เอา ผลไม้เอาผักอะไรก็ได้มาตะล่ำตะล่ำแทนที่จะช้อนไปกระทบกับบาตรเสียงดัง นะครับ ไม่ฉันเลียริมฝีปาก นะครับ ถ้ามีกระดาษชำระก็เช็ด ถ้าไม่มีก็ใช้ ริมฝีปากบนล่างก็เม้มก็หากันแล้วก็ เลียข้างในนะครับ ไม่ให้เห็นลิ้นออกมาข้างนอกประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วก็มือเปื้อนมือที่เปื้อนอาหารเนี่ยไม่พึงไปจับ จับภาชนะเช่นขวดน้ำ แก้วน้ำ ถ้วยต่างๆนะครับ ก็เพราะว่าจับแล้วเราไม่ล้างเองถ้าละเราล้างเองก็ได้หรือให้คนอื่นล้างใช้ให้คนอื่นล้าง ก็จะไม่มีอาบัติแต่ว่า พอ มือเปื้อนๆก็ไปจับแล้วก็ลุกไปเลยไม่ล้างแล้วก็ไม่สั่งให้คนอื่นล้าง อันนี้ก็จะมีอาบัตินะครับมือเปื้อนไม่พึงรับไม่พึงหยิบจับภาชนะที่ ที่สะอาดที่ยังไม่เปื้อนอะไรเลยนะครับบาตรที่เปื้อนอาหารแล้วเนี่ยเราก็จับได้อยู่เพราะมันเปื้อนแล้วแต่ว่า แก้วที่ยังไม่เปื้อนอะไรเนี่ยนะยังไม่ได้เทน้ำใส่อะไรมาเนี่ยนะก็อย่าพึงจับ เอามือจับเอามือนิ้วนิ้วมือที่ ไม่ได้เปื้อน จับตัวนั้นนะครับถ้าเปื้อนเปื้อนสามนิ้วก็เอาสองนิ้วจับเนี่ยคู่กันหนีบหนีบหัวหนีบขวดหนีบอะไรต่างๆอย่าใช้มือที่เปื้อนจับอย่างนี้นะครับ นะฮะ ทีนี้มาดูถึง สุรุสุรุวรรค วรรคที่หก ครับวรรคที่หก เกี่ยวกับ เทน้ำล้างบาตรลงในละแวกบ้านนะครับที่มันมีเมล็ดข้าว นะฉันข้าวเสร็จเพราะว่าปกติโดยมากพระก็ฉันในข้าวในบ้าน พอฉันเสร็จโยมก็ถวายน้ำล้างบาตรถวายน้ำแล้วเราพระเราก็จะล้างล้างล้างบาตรล้างบาตร เนี่ย อาจจะล้างโดยด้วยอย่างประการใดไม่ทราบ นะแค่ก็อาจจะ โดยอาการที่ที่ล้างแล้วอาจจะไม่มีซันไลต์ในสมัยนั้นเนาะ อาจจะใช้อย่างอื่นใช้ผ้าใช้อะไรต่างๆล้างเพื่อกำจัดคราบนะครับอาจจะมีไม่ทราบว่าเขาใช้อะไรเป็นตัวกำจัดคราบอาหาร คราบมันเพราะน้ำมันก็มีสมัยก่อนนะครับน้ำมันถั่วน้ำมันอะไรต่างๆก็มี ที่ครับบนนี้ท่านบอกว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่เทน้ำล้างบาตรมีเมล็ดข้าวลงในละแวกบ้าน นะถ้าเทก็มีอาบัติทุกกฎแต่ว่า ถ้าจะไม่มีอาบัติก็คือ เมื่อรับน้ำล้างบาตรมาแล้วแล้วก็ เทน้ำลงใส่กลัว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 ให้มา เศษอาหารมา อยู่ก้นก้นบาตร แล้วก็บี้เมล็ดข้าวให้ให้ละเอียด
มีในน้ำ
บี้ในน้ำใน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 บาตรเนี่ย
บี้ให้บาตรนะครับ บี้ให้รู้ว่าไม่เป็นเมล็ดข้าวใช่ไหมครับ
อ่าบี้บี้ใช่ไม่ใช่บี้จนเหล็กละเอียดเป็นผงนะบี้ให้มันพอมันแตกไปแล้วนะอย่างนั้นอ่ะ
เสียรูปทรง
อันนี้ก็แล้วค่อยเทได้นะครับ อย่างเนี้ย มันมีอยู่ในอนาปฏิวานหรือว่าข้อว่าที่ไม่เป็นอาบัตินะครับ ท่านบอกว่าไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้ไม่แกล้งที่จะเทตั้งใจแกล้งว่า แกล้งไอ้คำว่าแกล้งก็คือจงใจนะครับ จงใจว่า เอาน้ำทั้งทั้งที่ มีข้าวอยู่ก็ยังเททิ้งในในละแวกบ้านอย่างเนี้ย นะครับโดยที่อาการที่ไม่ศึกษาเนี่ยนะครับ ไม่ศึกษาข้อวัดปฏิบัติว่า ควรหรือไม่ควรนะครับ อาพาธ ก็ไม่เป็นอาบัติ ท่านบอกว่าเก็บเมล็ดข้าวออกจาก เก็บเมล็ดข้าวออกแล้วจึงเทน้ำล้างบาตรอันนี้ก็ได้นะครับ
เศษข้าวออก
ทำโดยประการใดก็ได้ที่
ไม่ให้
ถ้าเราจะเทน้ำเราจะ เก็บเมล็ดข้าวออกก่อนแล้วก็เทน้ำที่เหลือไป อันนี้ก็ได้ หรือจะขยี้เม็ดเมล็ดข้าวให้ให้ละลายแล้วเทก็ได้นะอย่างที่ว่าเมื่อกี้ ก็ประมาณก็แหลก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 กันนะก็ไม่ถึงกับละเอียดอะไรมากกันนะครับ นะ แล้วก็เทไป หรือเทน้ำล้างบาตรลงในกระโถน แล้วนำไปเทข้างนอก อย่างเงี้ย มีเมล็ดข้าวอยู่แต่ว่าเทลงในกระโถนแล้วนำกระโถนนั้นไปเทข้างนอกอีกทีนึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เรียกว่า เราจะพึงทำความศึกษาว่า ไม่เทน้ำล้างบาตรที่มีเมล็ดข้าวลงในละแวกบ้านเพราะเขาตำหนิถ้าพวกเราล้างอยู่ในที่บ้านเราเนี่ยเมล็ดข้าวติด ที่บนจานชามใช่ไหม แล้วก็ทำไงอ่ะ ล้างใส่กระมังแรกก่อนใช่ไหม เพราะนั้นก็สาดเข้าป่าสาดลงนั้นไปก็จะอาจจะทำให้เกลื่อนกล่นไปด้วย แมลงวันอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยเขาก็ตำหนิว่าเหมือนกับพวกคฤหัสถ์บริโภคกามนะครับที่ภิกษุทำอย่างนี้นะครับ
ทำอย่างนี้ไม่ต่างจากคฤหัสถ์
ครับครับ ต่อมาก็ขึ้น ก็อยู่ยังอยู่ในวรรคเดียวกันแต่ว่ามันจะมีเกี่ยวกับเทศนานะครับ อาจจะพูดเร็วๆไปเพราะว่า เราจะ คงจะไม่ได้เทศนากับใครบ้างนะนอกจากว่าจะไปบิณฑบาตบิณฑบาตเราก็ไม่ได้ให้พรแล้วก็ไม่ได้แสดงธรรม สาธุสาธุแล้วก็เดินเลย
อ่าสาธุสามทีแล้วเดินหนีเลย
<laughs> ง่ายดี <laughs> นะครับเอามาขึ้นการแสดงธรรมนะครับ ภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้ถือร่มนะครับกั้นร่มเนี่ย จะกั้นก็ดีจะถือ มีร่มในมือ แล้วจะอันนี้กั้นร่มครับยืนกั้นร่มเนี่ยอย่างเช่น พระคุณเจ้าแสดงธรรมให้ฟังหน่อยเจ้าข้านิมนต์แสดงธรรมแต่แต่คุณก็กั้นร่มอย่างเงี้ย นะครับพระฉัพพคีก็แสดงธรรม แต่ว่าชาวบ้านก็เพ่งโทษติเตียนว่าทำไม ทำแบบนี้ นะครับเหมือนอะไรเหมือน คฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนกัน นะครับ พระเจ้าก็เรียกทรงเรียกมาสอบถาม บัญญัติสิกขาบทนะครับภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลมีร่มในมือ ครับ ทีนี้ ภิกษุฉัพพคีต่อมาเมื่อ พระองค์ได้บัญญัติแล้ว ภิกษุทั้งหลายเนี่ย เพื่อจะแสดงธรรมแก่แก่คนไข้นะครับ คนคนไข้เนี่ยไม่ไม่ใช่เฉพาะที่เราไปบิณฑบาตในบ้านนะครับอย่างเช่นเราไปเยี่ยม ใครๆก็ดีเขานิมนต์ไปเยี่ยมคนป่วยอย่างนี้ก็ดี นะหรือว่าเราประสบพบเจอ ในเหตุการณ์ต่างๆก็ดีเขาเป็นไข้ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อพระเจ้าทรงบัญญัติแล้วก็ไม่กล้าที่จะล่วงล่วงละเมิดก็เลยไม่แสดงธรรมกับคนไข้เหล่านั้นครับ เขามีร่มในมือนะเขาเขาป่วยไงนะครับแต่ว่า เขาไม่สามารถหุบร่มได้ เนี่ยภิกษุก็บอกว่า ถ้าคุณยังมีร่มอยู่ในมือเราจะไม่แสดงอ่ะคิดอย่างนั้นนะครับ ชาวบ้านก็เลยเพ่งโทษตีเตียนอีกอ้าวเมื่อไม่แสดง กับคนที่
โดนตีเหรออาจารย์
ก็ นะเราเราโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะ นะ ชาวบ้านก็เพ่งโทษติเตียนพลนาว่าฉะนั้นพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรจึงไม่แสดงธรรมแก่คน เป็นไข้ซึ่งมีร่มในมือเรา นะฮะเอาอย่างนี้ก็โดนอีก นะครับ
ทั้งขึ้นทั้งล่อง
นะ ก็เลยอนุญาตว่า ถ้าอย่างนั้นก็ ยกสิกขาบทนี้นะบัญญัติเป็นสิกขาบทว่า ตอนแรกพระ พระพุทธเจ้าอนุญาตให้แสดงแสดงได้นะครับแสดงธรรมกับ คนที่มีมือกันร่มได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นไข้เท่านั้นนะครับ
เพราะอะไรครับอาจารย์ทำไมคนเป็นไข้ต้องกางร่มอะครับสมัยในยุคนั้น
คือ
คือ ถ้าเขาไม่มีร่มเขาจะป่วย หน้ามืดตาลายอยู่กลางแดดอย่างเงี้ย สมมตินะฮะ อันนี้ ถือว่าป่วยเหมือนกันนะ คือออกไปข้างนอกกลางแดดเนี่ยบางคนโดนแดดนานไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นลม
เวียนหัว
นะเวียนหัวบางทีอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ต้องนั่งฟังธรรมกลางแดดอย่างเงี้ย ประจวบพบเจอ โยมที่เดินทางสวนทางมา แล้วก็เขาก็อยากจะถวายทานแล้วก็อยากจะฟังธรรมอย่างเงี้ย นะฮะแล้วเขาก็ กำลังเดินทางมีมีร่มในมืออย่างเงี้ยแต่เขาก็เจอภิกษุเหตุการณ์เนี่ยนะฮะ อนุมานว่าเจอเหตุการณ์เขาก็ถ้าเอาร่มออกยืนฟังหรือว่านั่งฟังกันนานๆก็จะสมมติว่านั่งกลางแดดนะไม่มีร่มแต่ว่าถ้าจะแสดงธรรมก็ต้องเอาร่มออกเอาร่มออกก็ไม่ได้ก็ป่วยก็ต้องจึงกางร่มภิกษุ
เปียกเลยครับอาจารย์
นะภิกษุก็เลยรังเกียจที่จะแสดงธรรมแต่ก็เลยบอกว่าพระเจ้าก็เลยบัญญัติว่า งั้นก็อนุญาตให้แสดงธรรมกับคนที่เป็นไข้ได้ที่เขาป่วยได้ถึงแม้ว่าเขาจะถือร่ม ครับ
อ๋อ
มีข้อแม้
นะ
เฉพาะข้อนี้ข้อเดียว
ครับอาจารย์
ว่าก็มีอีกหลายๆอย่างเนี่ย นะครับ ธรรมเทศนาปฏิสังยุตเนี่ยนะครับ อันนี้ให้อนุญาตแสดงธรรมกับคนที่เป็นไข้ ถ้าไม่เป็นไข้ก็ไม่ต้องไม่ต้องแสดงนะครับ ไม่เป็นไข้ไม่ต้องแสดงฝนตก ถือว่าเป็นไข้ไหมเนี่ยไปบิณฑบาตแล้วฝนตกโยมก็กั้นร่มมา อันนี้ไม่ควรแสดงนะถ้าแสดงคุณต้องเอาร่มลง
เปียกเลยนะ
คุณก็ต้องเปียก
ต้องยืนฟังแบบเปียกๆอะ
อ่า ถ้าถ้าจะยืนฟังแบบเปียกก็จะยอมไหมล่ะ ถ้าไม่ยอมถ้ากลัวเปียกก็บอกไม่เป็นไรพระคุณเจ้าวันนี้โยมไม่ขอรับพรเจ้าค่ะก็บอก
อ่าฮะ
ก็ได้
นะเพราะว่าก็ดูสถานการณ์เอาด้วย
อืม
โยมก็ต้องดูว่า เนี่ยอยากจะได้แต่พรอย่างเดียวเลยนะพระก็จะให้อย่างเดียวไม่ดูสถานการณ์ว่าฝนตกหรือไม่ตกอย่างนี้นะฮะก็ต้องดูเอาโยมก็ต้องฉลาดพระก็ต้องฉลาดด้วย นะครับ
คนละครึ่งอย่างเงี้ย
คนละครึ่งคนละครึ่งนะครับ ไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้นะครับแต่เป็นไข้แสดงได้ นะครับ ต่อมาก็ข้อที่แปดนะฮะ ภิกษุฉัพพคีอีกนั่นอีกเหมือนกันครับแสดงธรรมกับกับคนที่มีไม้พลอง ไม้พลองที่มันใช้ ตีได้นะครับไม้พลองที่ยาวตั้งสี่ศอกนะครับ ไม้พลองยาวสี่ศอกของมัชฌิมบุรุษ ยาวกว่านั้นไม่ใช่ไม้พลองสั้นกว่านั้นก็ไม่ใช่ไม้พลองต้องต้องยาวสี่ศอกนะครับถึงจะเรียกว่าไม้พลอง นะครับคนที่ถือไม้พลองเนี่ยเป็นเป็นอาวุธได้นะครับไม้พลองเนี่ย เป็นอาวุธตีได้ ก็ ภิกษุก็ไม่ ไม่พึงแสดงธรรม นะครับ แก่บุคคลที่ไม่เป็นไข้มีไม้พลองในมือ ไม้ที่เป็นอาวุธนะครับ ไม้ที่เป็นอาวุธไม่ใช่ไม้ อะไรวัวอะไรควายนะ นะไม้ที่เป็นต้องยาวเป็นไม้พองยาวสี่ศอก
ประมาณว่าคม คล้ายๆคมแฝกเงี้ยเหรออาจารย์
ใช่ใช่นะแต่ต้องยาว
แต่แฝกยาวหน่อยเนี่ย
นะ นะครับ อันภิกษุไม่พึงแสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ผู้ถือไม้พอง ภิกษุใดอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ผู้ถือไม้พองต้องบัตรทุกกฎครับ ก็ ถ้าเขาเป็นไข้ก็ให้เขาถือไปเถอะแล้วก็แสดงได้นะครับถ้าเขาเป็นไข้ นะเป็นไข้ก็เอาขนาดไหนล่ะบางทีอย่างเช่นนี่แหละเมื่อกี้เรื่องร่มนี่แหละ แค่ไม่มีร่มเขาก็หน้ามืดตาลายอันนี้ก็เป็นไข้ได้ก็ถือว่าเป็นไข้ โดยปริยายอย่างต่ำที่สุดเนี่ย นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นไข้ได้
แค่ไม่มีไม้พองเนี่ยเหรออาจารย์
พวกมีไม้พองพวกร่มนี่แหละเป็นไข้อ่ะ
อ๋อไม้พอง
แสดงได้
นะอย่างต่ำเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ อย่างเช่นร่มเนี่ยอย่างต่ำก็ไม่ถ้าไม่มีร่มโยมก็จะหน้ามือตาลายเนี่ยก็ให้เขาถือ ก็ก็เราก็แสดงกับเขาได้
อืม
พวกมีไม้พองก็เหมือนกันถ้าเขาเป็นไข้ อ่าเขาป่วยแต่ว่าเขาต้องจำเป็นต้อง ต้องมีไม้พองในมือเพื่อจะ
เมื่อก่อนไว้ใช้
พยุงตัว
อาจจะเพื่องพยุงตัวจะอะไรต่างๆโดยเหตุผลของเขานะครับก็ก็ก็ได้
ทำอะไร ต่างๆนานา
หรือบางทีพวกนักรบนะครับ เขารบมาเนี่ยหรือจะออกไปรบเขาถือมีดถือปืนนะครับ
สี่สี่สอง
มีมีดมีปืนเนี่ย อันนี้ ถ้าเขาป่วยก็ต้องไม่ต้องเอามีดเอาปืนลงก็ได้ออกก็ได้นะแต่ถ้าไม่ป่วยก็ ก็ก็ต้องเอาออก ไม่ให้สะพายไม่ให้ถือมีดถืออาวุธเลย
ลด ลดอาวุธอย่างเงี้ย
นะลดลดลดอาวุธ <laughs> ปลดอาวุธ <laughs> นะ คือบางทีทหารเนี่ยมันต้อง
ต้องสะพายปืนตลอดนะ
ต้องพายปืนตลอดนะฮะ
อย่างนี้นะฮะ
นอนยังกอดปืนนอนเลยอ่ะใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
แต่จะไปโยมเอาปืนออกก่อน นั่งฟังธรรมก่อนก็ยากเหมือนกัน
เดี๋ยวพวกตั้งลำขึ้นลำอีก
นะบางที ข้าศึกโจมตีมาทันทีทำไงนะฮะแล้วก็เลย อันนี้ก็ไม่ควรแสดงหรอกเพราะว่าเขาไม่เป็นไข้ นะพวกมีอาวุธเนี่ยแต่ว่าถ้าเขาเป็นไข้ล่ะ เขาเป็นไข้ก็ ดังเช่น นักรบป่วยมาเนี่ยฮะ ก็ไม่ต้องให้เขาวางมีดหรอกป่วยโดนทำร้ายมาในสนามรบมาเนี่ย แสดงธรรมกับเขาได้เลยทั้งทั้งที่เขามีอาวุธในมืออย่างนี้นะครับ ก็ต่อมาก็ เราจะไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่ไม่เป็นไข้มีสัตตาในมือ เมื่อกี้นี่ไม้พองก็ต่อมาก็เป็นมีสัตรา คำว่าสัตตาเนี่ยได้แก่วัตถุเครื่องประหารมีคมข้างเดียวบ้างสองคมบ้างก็มีนะครับ อันภิกษุไม่พึงแสดงแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้ผู้ถือศาสตรา ภิกษุใดอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่ผู้ไม่เป็นไข้ถือศาสตราต้องอาบัติทุกกฎ นะครับศาสตราในที่นี้หมายถึง ของมีคม คมข้างเดียวบ้างสองข้างบ้างอะไรบ้างล่ะ หอกดาบ มีดพวกนี้ฮะ เป็นเรียกว่าศาสตรา ไม่ใช่ เป็นหอกหอกก็เรียกว่าศาสตราเลยเนาะมีคม
ครับมีคม
นะของมีคม
หน้าไม้เนี่ย
อ่า
ของมีคม
ไม่ใช่ปืนผาหน้าไม้อันนี้อีก
อันนั้นก็อีกหมวด
อันนี้อีกหมวดหนึ่งถ้าภาษาตราก็เป็นของมีคมหมายถึงของมีคม
แหลมแหลม
ใช่ของมีคม
คมด้านเดียวคมสองด้านได้หมดครับ
ครับอันนี้ ก็ ไม่พึงแสดงกับบุคคลเหล่านั้นถ้าเขาไม่เป็นไข้นะครับถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขามี มีอาวุธเหล่านี้ในมือก็ไม่ต้องเอาลงก็ได้ไม่ต้องเอาออกจากร่างกายก็ได้ก็ให้เขาฟังไปนะครับ ต่อมาก็ข้อที่สิบ แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ถืออาวุธนะครับ เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ในศาสตราก็จะอยู่ในหมวดของของมีคมอาวุธก็อยู่พวกปืนเกาทัน ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้มีอาวุธในมือ นะครับ อย่าไปเร็วๆเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แสดงธรรมเท่าไหร่หรอกนะเราแสดงธรรมเนี่ยก็อยู่ ในหลังทำวัดเสร็จนี่แหละ <laughs> ในหอฉันในอะไรนี่แหละ
อ๋อ
หรืออยากจะ แสดงธรรมกับบิดามารดากับ ญาติญาติมาเยี่ยมก็แสดงได้ก็ต้องดูว่าเขา ก็จะตอนนี้ก็มีใส่รองเท้านะครับต่อมาก็จะเป็นใส่รองเท้า ถ้าเขาสวมรองเท้าฟังธรรมนะก็ ก็จะเริ่มขึ้นอาบัติเริ่มขึ้นสิกขาบทใหม่เพื่อจะกับเกี่ยวกับรองเท้านะครับ ที่ผ่านมาที่จบไปเมื่อกี้ก็เป็นปืนนะครับเป็นอาวุธนะครับไม่ไม่พึงแสดงธรรมแก่ ที่บุคคลเหล่านี้ที่ไม่เป็นไข้นะครับแต่เป็นไข้ก็แสดงธรรมได้นะครับ ต่อมา ขึ้นวรรคที่เจ็ดนะครับ ขึ้นยังอยู่ในธรรมเทศนาปฏิสังยุตอยู่ ครับพระฉัพพคีก็เหมือนการแสดงธรรมแก่บุคคลผู้สวมเขียงเท้า นะ เขียงเท้านี่มันบอกเขาบอกว่า มันเคลื่อนที่ก็ได้อยู่กับที่ก็ได้ นะ สำหรับนั่งนะครับสวมแล้วก็นั่ง อืม แล้วดูคำขยายด้วยนะครับ
เท้าไม้
เขียงมันเป็น
รองเท้าไม้รองเท้าเกียร์
เหมือนเกี๊ยะเหมือนรองเท้าเกี๊ยะญี่ปุ่นนะอาจารย์
คล้ายๆเกียร์อะไร ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้สวมเขียงเท้า อันภิกษุไม่พึงแสดงธรรมแก่คนผู้ไม่เป็นไข้สวมเขียงเท้าผู้ใดแสดงผู้ใดอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่ผู้ไม่เป็นไข้เหยียบผู้เหยียบนะครับไม่ใช่สวมนี่เหยียบ
ก็คือเอา
ข้างบนเขาแปลว่าสวม แต่เขาแปลไอ้เนื้อความขยายข้างล่างบอกว่าผู้เหยียบ
เหยียบ
อ่าแสดงธรรมแก่ผู้ไม่เป็นไข้ผู้เหยียบเขียงเท้าก็ดีอ๋อผู้สวมเขียงเท้าก็ดี
เหยียบ
เหยียบก็ได้
ผู้สวม
เหยียบก็เหยียบ
ผู้สวมเขียงหุ้ม
ถอนเหยียบไป
เขียงหุ้มเท้านะเขียงเท้าหุ้มส้นก็ดีต้องบัตทุกกฎ เขียงกับรองเท้านี่มันจะอยู่ในสิกคนละสิกขาบทนะครับ
อ่าใช่ครับคนละสิครับ
อันนี้เขียงก็หมายถึง ผู้ยืนเหยียบเขียงเท้าอย่างเดียวไม่ได้สอดระหว่างนิ้วเข้าไปใน เข้าไปในสายเขียงเท้า ผู้เหยียบยืนเหยียบเฉยๆเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้สอดนิ้วเข้าไปเหมือนกับเรา
เหมือนที่พระอาจารย์บอกว่า
สวมไม่ได้สวม
มาถอดถอดแล้วทำก็ยังเหยียบไว้อยู่อย่างนี้
เออครับ
ไม่ต่างอะไรกับสวมเลยแต่เหยียบไว้เฉย
ก็ไม่ได้
เหยียบเหยียบกับสวม
เขียงเท้าก็จะเป็นเขียงไม้นะครับเขียงไม้ รองเท้าเขียงไม้ที่ซึ่งสามารถเดินในบ้านได้นะครับเดินแล้ว มองไปถึง ไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นเหมือนกับเกียร์หรือเปล่านะฮะ
ผมว่าคล้ายๆเกียร์นะพระอาจารย์
เพราะว่ามันสามารถเดินได้เพราะว่าไอ้เขียงเท้าก็บอกว่าที่ที่บอกว่าใส่เดินก็เหมือนกับรองเท้าไม้อะฮะแต่เดินดังแก้งแก้ง คือเหมือนกับเกียร์
เกียร์ญี่ปุ่น
เกียร์ญี่ปุ่น แล้วก็ที่อยู่กับที่ก็ดีเวลาสำหรับนั่ง เขานั่งอาจจะใช้นั่งนะครับใช้นั่ง
ครับ
นะ ใช้เวลา เข้าห้องน้ำใช่ไหมสมัยก่อนก็อาจจะ มีทำเป็นแท่นขึ้นแท่นขึ้นมาแล้วก็ข้างล่างที่จะปล่อยอาวุธเนี่ย นะที่จะจุดที่จะปล่อยระเบิดเนี่ยก็จะอาจจะเป็นอย่างอื่นไปแต่ว่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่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 นั่งรองที่นั่งนั่ง
ยิงบอมนะ
ที่เหยียบเหยียบเท้านั่งนะครับอันนั้นก็เรียกว่าเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่พวกเคลื่อนที่ได้ก็ใช้สวมเดินไปเดินมาได้ พวกก็จะเป็นจำพวกเขียงเท้านะครับ ก็ไม่ควรแสดงธรรมกับ บุคคลเหล่านี้ที่ยืนอยู่บน ที่สวมเขียงเท้า นะ มองไปถึงตรงนี้ว่า ไอ้ท่าเขียงเท้าสำหรับนั่ง ถ่ายหนักเนี่ยฮะ ไปดูบ้านสมัยก่อนๆ เขาจะมีมีอย่างนี้จริงมีมีเขียงมีเขียงเท้าอย่างนี้แหละแล้วก็ก็ก็ปล่อย อุจจาระลง ลงบ่อหรือว่าลงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะรองรับไว้ข้างล่าง นะถ้าอันนี้มันเคลื่อนที่ไม่ได้ถ้าเขานั่งอยู่ตรงนั้นล่ะ แล้วภิกษุไปแสดงธรรมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ให้พระอาจารย์
สมมติว่าเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายไม่ได้อาจจะถ่ายหนักแต่ว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงนั้นซึ่งซึ่งเขาเอา ของรองมันออกแล้วของรองอุจจาระออกแล้วอย่างนี้ฮะแต่ว่า เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้เขาก็ต้องจำเป็นต้องนั่งอยู่นั้นบางโดยเหตุบางอย่างอย่างเงี้ย นะเขาก็ภิกษุก็ไปแสดงธรรมกับเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ได้
ถ้าถ้ามองรูปนี้ก็ ก็ไม่ควรเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ป่วยไข้นะครับแต่ว่าถ้าป่วยไข้ก็
เรื่อง
แสดงได้นะคนอาพาธนะครับคนป่วย นะ เขามองในหลายรูปการ ก็เราก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริงนะก็มองตาม ที่เท่าที่จะ ตามได้และลึกได้ ในข้อมูลที่มีที่เห็นผ่านมา ครับ ต่อมาก็ ข้อที่สองก็เป็น สวมรองเท้า นะครับ เราจะไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้สวมรองเท้า รองเท้าต้องก็ก็เหมือนกันนะครับรองเท้านี่ รองเท้าไม่ใช่เขียงเท้าละทีนี้ รองเท้าซึ่งเป็นมันหุ้มส้นก็ดี นะครับหุ้มส้นปิดหลังเท้าพวกนี้ ไม่เราพระเราก็ไม่ควรใช้เหมือนกัน ครับไม่พูดถึงว่า อันนี้พูดถึงแสดงธรรมหรอกนะฮะ เราก็ไม่ควรแสดงธรรมกับคนที่ สวมรองเท้านะครับ ทั้งรองเท้าที่คีบก็ดีรองเท้าที่
สวมก็ดี
สวมก็ดี หุ้มส้นหุ้มถึงแข้งก็มีอันนี้ก็ไม่ควรนะครับถ้าเขาไม่เป็นไข้ ถ้าเป็นไข้ก็แสดงได้นะครับ ต่อมาข้อที่สามว่าเราจะไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้ไปในยาน ยานก็คือ คานหามก็เรียกว่ายานเหมือนกันนะครับเคยเห็นขึ้นเขาเนี่ยก็จะ อย่างไปอินเดีย โยมผู้หญิงคนแก่ขึ้นเขาไม่ได้ก็จ้างเขาหาม ก็จะมีคานหามตัวเองก็นั่งอยู่ตรงกลางเขาจะหามแบกเป็นคานไม้ทำเป็นเปล อยู่ตรงกลางแล้วก็
แค่เหรอพระอาจารย์
นะแคร่ก็มี
เป็น แค่ก็มี
แคร่ก็มีเปก็มีนะครับ คานหามอันนี้ก็เป็นเรียกว่าคานหามเหมือนกันคานหามรถเกวียนเตียงหาม วอหรือว่าเปหาม นะก็อย่างนี้ก็เรียกว่ายานนะครับ เราก็ไม่แสดงธรรมแก่ บุคคลผู้ไม่เป็นไข้ไปในยานเหล่านี้นะครับถ้าเขาเป็นไข้ก็แสดงได้ นะครับ ต่อมาก็ ข้อที่สี่เราจะไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้ซึ่ง อยู่บนที่นอนครับนอนนั่นแหละครับท่านอนนี่แหละ นะไปแสดงธรรมกับคนที่นอนถ้าเรานั่งแสดงธรรมกับคนที่นอนไม่เป็นไข้ พระเรียกว่าอยู่อิริยาบถนั่งเนี่ยพระพระลำบากกว่าเพราะว่าในบรรดา อิริยาบถทั้งสี่นอน
สบายสุด
นอนสบายกว่า นะพระนั่ง โยมนอน แสดงธรรมให้โยมนอนฟังไม่ได้ นะยกเว้นเขาเขาเป็นไข้ เป็นไข้ก็แสดงได้
ป่วยอะไรเงี้ยติดเตียงเงี้ยได้
ครับครับป่วยติดเตียงพวกนี้แสดงธรรมกับคนเหล่านี้ได้นะครับ ต่อมาก็ ข้อที่ห้าเนี่ยเราจะไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้ นั่งรัดเข่า ครับรัดด้วยมือก็ดีรัดด้วยผ้าก็ดีถ้าเขาไม่เป็นไข้ ก็ไม่ควรแสดงธรรมกับคนเหล่านั้นถ้าเป็นไข้ก็แสดงได้ครับ โยมเอามือออกก่อนอย่าเพิ่งรัดเข่า เพราะว่า โยมทำไม่ได้เจ้าข้าโยมป่วยอย่างเงี้ย ต้องรัดไว้อย่างเงี้ย ก็ก็แสดงธรรมได้ครับ ต่อมาก็ข้อที่หก เราจะไม่แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไม่เป็นไข้ซึ่งโพกศีรษะ นะครับโพกนี่เอาถึงขนาดไหนฮะ ท่านบอกว่าโพกศีรษะเนี่ย โพกไม่ให้เห็นที่สุดผมนะครับคือโพก
โปกทั้งหัวครับ
โพกทั้งหัวเลย กับ คุมก็คนละอย่างนะคุมก็จะเสียสิกขาบทข้อที่เจ็ดนี่แหละแต่ว่าไอ้โพกโพกเนี่ยก็คือโพก
โปกก็เหมือนแค่มัด
ผ้ามัดหัว
ผ้ามัดหัวเฉยๆก็ยังเหลือลายข้างล่าง
ผ้ามัดหัวแต่ว่า อย่า <laughs> ก็ถ้าเหลือเหลืออะไรก็ได้แต่ว่าถ้าไม่เหลือเนี่ยไม่ไม่ได้ ต้องบอกว่า
ผ้าผ้ามัดหัวที่แบบปิด
โพกไม่ให้เห็นที่สุดผมอ่ะ
ก็คือตีนผมตีนผมเงี้ยนะ
มิดเลย อ่าใช่ที่
ใส่เหมือนหมวกกันน็อกเงี้ยนะพระอาจารย์
ที่สุดใช่ใช่โพกโพกหมดเลยคุมหมดเลย
เมื่อใส่หมวกกันน็อกนี่ก็ประเทศไม่ได้ครับอาจารย์
ก็ถือว่าใส่หมวกเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ไม่
อาจจะสวมสวม
สวม
เป็นเป็นหมวกเป็นหมวก
แต่นี้มันเป็นผ้าไง
นะ อันนี้เป็นเป็นผ้านะครับ
ก็เหมือนนี่ไงแบบเขาผ้าแล้วก็รวบ เหมือนผู้หญิงเขารวบ
ใช่
รวบเหมือนรวบ
รวบขึ้นมา
รวบผม
ทำโดยประการที่ ไม่เห็นตีนผม ที่สุดผมนะครับ อันนั้นก็ถ้าเขาโพกแบบเนี้ยไม่เห็นแบบเนี้ยก็ก็แสดงไม่ได้ครับ ต้องให้เขาแก้ออกหรือเปิดครึ่งนึง ครับแต่ถ้าเขาป่วยก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้แสดงไปเลย